ดวงชะตา สิบสอง ราศี เดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ราศีเมถุน นักแปลธาตุผู้เปลี่ยนวิกฤตเป็นโอกาส ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม ถึง ยี่สิบ มิถุนายน ภาพรวมชะตาชีวิต สำหรับชาวเมถุน เดือนนี้เป็นช่วงเวลาที่ลึกซึ้งและเข้มข้น พลังงานส่วนใหญ่โฟกัสไปที่เรือนมรณะ ซึ่งหมายถึงการเปลี่ยนแปลง การเกิดใหม่ และทรัพย์สินของผู้อื่น ท่านจะถูกกระตุ้นให้จัดการกับเรื่องที่ค้างใจ เรื่องลี้ลับ หรือปัญหาทางการเงินที่ซับซ้อน ก่อนที่ดาวพุธ ซึ่งเป็นดาวประจำตัว จะย้ายเข้าสู่ราศีกุม ซึ่งเป็นเรือนศุภะในวันที่ ยี่สิบ มกราคม ซึ่งจะทำให้บรรยากาศชีวิตผ่อนคลายและสดใสขึ้น การงาน Career and Profession ในช่วงต้นเดือน งานวิจัย งานตรวจสอบ หรืองานที่ต้องใช้การวิเคราะห์เชิงลึกจะโดดเด่นมาก ท่านอาจได้รับมอบหมายให้แก้ปัญหาลับๆ หรือจัดการวิกฤตขององค์กร ซึ่งท่านจะทำได้ดีเยี่ยม แต่ต้องระวังความเครียดสะสม วันที่ ยี่สิบ มกราคม เมื่อดาวพุธย้ายราศี ท่านจะเริ่มมองเห็นภาพรวมที่กว้างขึ้น การนำเสนอไอเดียหรือผลงานที่ได้จากการค้นคว้าในช่วงต้นเดือน จะได้รับการยอมรับอย่างสูง การเงิน Finance and Wealth เรือนมรณะที่ถูกกระตุ้นอย่างหนัก บ่งชี้ถึงโอกาสในการได้รับเงินก้อนจากการกู้ยืม ประกันภัย มรดก หรือปันผลจากการลงทุน เป็นจังหวะที่ดีในการวางแผนภาษี หรือรีไฟแนนซ์หนี้สินต่างๆ อย่างไรก็ตาม ต้องระวังความขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์กับหุ้นส่วนหรือคู่ครอง ควรทำบัญชีให้โปร่งใสที่สุด ความรัก Love and Relationships คนโสด แรงดึงดูดทางเพศและอารมณ์รุนแรงมากในเดือนนี้ ท่านอาจตกหลุมรักคนที่มีเสน่ห์ลึกลับ หรือมีความสัมพันธ์แบบลับๆ Secret Affair ซึ่งอาจนำมาทั้งความสุขและความทุกข์ใจ คนมีคู่เป็นช่วงเวลาที่ต้องเปิดอกคุยกันเรื่องทรัพย์สินและความลับ หากมีความจริงใจต่อกัน ความสัมพันธ์จะแน่นแฟ้นขึ้นในระดับจิตวิญญาณ แต่หากมีความลับปกปิด พลังของดาวพลูโตอาจทำให้ความลับนั้นถูกเปิดเผย และกลายเป็นระเบิดเวลา จุดเด่นและจุดด้อย Strength and Weaknesses จุดเด่น สัญชาตญาณที่แม่นยำ ความสามารถในการเจรจาเรื่องผลประโยชน์ และการมองทะลุเจตนาของผู้อื่น จุดด้อย ความระแวงสงสัย ความคิดมากวิตกกังวล และการพูดจาเสียดแทงใจดำคนอื่นโดยไม่รู้ตัว สิ่งที่ควรระวัง Cautions ระวังปัญหาสุขภาพเกี่ยวกับระบบสืบพันธุ์ ทางเดินปัสสาวะ และโรคที่มาจากการติดเชื้อ นอกจากนี้ควรระวังการขับรถหรือการเดินทางในช่วงที่ดาวอังคารย้ายราศี ยี่สิบสาม มกราคม เพราะอาจมีความใจร้อนจนเกิดอุบัติเหตุได้ คำแนะนำและการปรับแก้ไข Advice and Remediation ใช้พลังงานของเรือนที่ แปด ในทางสร้างสรรค์ เช่นการศึกษาโหราศาสตร์ จิตวิทยา หรือการลงทุนแบบ วี ไอ Value Investor การทำสมาธิจะช่วยลดความฟุ้งซ่านของจิตใจได้ดีที่สุด หลักการทำบุญเสริมดวง Merit Making หลักการ ต่อชะตาและแก้เคล็ดเรื่องมรณะ สถานที่ บริจาคโลงศพแก่ศพไร้ญาติ มูลนิธิป่อเต็กตึง หรือร่วมกตัญญู หรือไถ่ชีวิตโคกระบือ สิ่งของ ยารักษาโรค เครื่องมือแพทย์ วัดประจำราศี สักการะพระธาตุดอยสุเทพ ปีมะแม หรือวัดที่มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายพญานาคเพื่อเสริมบารมี เลขมงคลและโชคลาภ Lucky Numbers เลขมงคล ห้า แปด สิบสี่ ยี่สิบสาม โชคลาภ การเสี่ยงโชคจากเลขที่บ้าน หรือเลขเกี่ยวกับผู้เสียชีวิตหรือความฝัน บทสรุปภาพรวม Monthly Summary ชาวเมถุนกำลังผ่านกระบวนการหลอกคราบเพื่อเติบโต แม้บรรยากาศจะดูอึมครึมในช่วงแรก แต่ท่านจะได้พบขุมทรัพย์ทางปัญญา และทรัพย์สินที่ซ่อนอยู่ ขอให้ใช้สติปัญญานำทาง แล้วท่านจะเปลี่ยนวิกฤตให้เป็นโอกาสทองได้สำเร็จ